พลิกชะตาชายาสยบแค้นตอนที่หนึ่ง โอกาสที่สวรรค์ประทาน จวนโหเต็มไปด้วยเสียงมโหรีดังอึกทึกภายในประดับประดาด้วยโคมไฟและผ้าแพรหลากสี อันหลิงเกออยู่ในชุดแต่งงานสีแดงนางกำลังใช้ชาติทาปากอยู่หน้ากระจกด้านหลังมีสาวใช้สองคนกำลังช่วยนางหวีมแต่งตัววันนี้นางจะต้องเป็นเจ้าสาวที่งดงามที่สุดในเมืองหลวง อีกราวครึ่งชั่วยามเมื่อคนของจวนอ๋องมู่มาถึงนางจะต้องจากตระกูลอันเพื่อไปเป็นพระชายาของอ๋องมู่มิใช่คุณหนูใหญ่แห่งตระกูลอันอีกต่อไปทันใดนั้นเองอีกด้านหนึ่งของม่านพลันเกิดเสียงฝีเท้าดังขึ้นอันหลิงเกอคาดเดาว่าอาจจะเป็นอีเหนียงที่เข้ามาหานางจึงลุกขึ้นต้อนรับแต่แล้วกลับมีเสียงเอ่ยดังขึ้นว่าพวกเจ้าสองคนออกไปเฝ้าข้างนอกไว้ แท้ที่จริงก็เป็นน้องหญิงอันหลิงอีนี่เอง อันหลิงเกอกำลังจะหันไปเอ่ยถามว่าเหตุใดนางถึงมาอยู่ที่นี่ได้ แต่คาดมิถึงว่าจะได้เห็นอันหลิงอีทาปากสีแดงสวมมงกุฎหงส์และชุดเจ้าสาวที่หรูหรายิ่งกว่าตัวนางเองเสียอีกอันหลิงเกอถึงกับตกตะลึงงันเหตุใดน้องหลิงอีถึงได้สวมชุดแต่งงานกันนางมิเคยได้ยินมาก่อนว่าน้องหลิงอีจะแต่งงานวันนี้ด้วยเช่นกัน พี่หญิงตั้งแต่เช้าท่านยังมิได้ทานอันใดเลยนี่ท่านพ่อให้ข้านำโจ๊กมาให้ท่านทานรองท้องรีบทานตอนที่ยังร้อนๆเถิด ในมือของอันหลิงอีถือชามโจ๊กรังนกเอาไว้ทำให้นางชะงักไปชั่วครู่ เมื่อเห็นอันหลิงเกอหันกลับมา นางจึงก้าวไปข้างหน้า จากนั้นก็วางชามโจ๊กรังนกเอาไว้เบื้องหน้าของอันหลิงเกอ อืมขอบคุณน้องหญิงมากยิ่งนักอันหลิงเกอรู้สึกอุ่นวาบไปทั้งหัวใจ นางจึงมิได้คิดอันใดมากเพราะตอนนี้นางก็รู้สึกหิวแล้วเช่นกัน นางจึงตักโจ๊กรังนกเข้าปากทันทีพร้อมทั้งเงยหน้าขึ้นเอ่ยถามถึงสิ่งที่สงสัย น้องหลิงอีนี่เจ้า พี่หญิงจะถามเรื่องชุดแต่งงานที่ข้าสวมใช่หรือไม่อันหลิงอีหัวเราะออกมาเบาๆพลางหมุนตัวไปด้านหน้าของอันหลิงเกอเป็นเยี่ยงไรบ้างมิเลวใช่หรือไม่อืมงดงามยิ่งนักเพียงแต่เหตุใดพี่ถึงไม่เคยได้ยินมาก่อนว่าน้องหญิงจะแต่งงานวันนี้ด้วยเช่นกันท่านพ่อกับอีเหนียงก็มิเคยบอกพี่มาก่อนมิรู้ว่าเป็นเพราะเหตุอันใด หลังจากที่อันหลิงเกอทานโจ๊กเข้าไปเพียงสองคำจู่ๆนางก็รู้สึกหนักศีรษะขึ้นมาฉับพลัน ในเมื่อพี่หญิงเองก็คิดว่างดงามเยี่ยงนั้นถ้าข้าใส่ชุดนี้เข้าพิธีสมรสกับจวินฮานเขาก็คงจะตกตะลึงเช่นกันใช่หรือไม่ใบหน้าของอันหลิงอียังคงเต็มไปด้วยรอยยิ้มแต่บัดนี้อันหลิงเกอกลับตกตะลึงนิ่งงันไปแล้วจวินฮาน มู่จวินฮาน ในเมืองหลวงยังมีมู่จวินฮานคนที่สองอยู่อีกหรือ พี่หญิงมิต้องคิดมากหรอกจวินฮานก็คือมู่ซื่อจืออีกราวหนึ่งเคอจวินฮานก็จะมาถึงแต่พี่หญิงคงจะมิได้เห็นเขาอีกแล้วล่ะอันหลิงอีปรับสีหน้าเป็นเรียบเฉยและเย็นชาในเวลานี้สมองของอันหลิงเกอกลับยิ่งรู้สึกหนักขึ้นไปอีกหลายส่วน อีกทั้งนางยังรู้สึกปวดท้องมากอีกด้วยและรู้สึกเหมือนมีอันใดบางอย่างมาจุกอยู่ที่ลำคอหายใจได้มิเต็มปอดและเริ่มหายใจลำบากมากแล้ว เจ้าเจ้าวางยาข้างเยี่ยงเนียงหรืออันหลิงเกอมองไปที่เจ้ากรังนกก็พลันเข้าใจเรื่องราวขึ้นมาทันที นางจ้องมองไปที่ใบหน้าของอันหลิงอีอย่างไม่อยากจะเชื่อและมิเข้าใจว่าทำไมเหตุใดน้องสาวถึงต้องทำเช่นนี้กับนางด้วยนางพยายามล้วงคอเพื่อที่จะอาเจียนเอาเจ้ากรังนกที่ทานเข้าไปออกมาแต่มันก็เปล่าประโยชน์เพราะสุดท้ายแล้วสิ่งที่นางอาเจียนออกมาก็มีเพียงแต่เลือดของนางเท่านั้น พี่หญิงอย่าลำบากเลยนี่คือยาใจสลายแห่งหนานเจียงเพียงชั่วครู่ก็สามารถฆ่าชีวิตผู้คนได้แล้วและในจวนนี้ก็มิมียาถอนพิษอีกด้วยร่างกายของอันหลิงเกอสูญเสียการควบคุมนางรู้สึกปวดท้องจนยากจะทนไหวจึงล้มลงไปนอนกับพื้นและกระอักเลือดออกมาอีกคราเพราะเพราะเหตุใด นางยังคงมิเข้าใจว่าเหตุใดน้องสาวที่สนิทสนมกันกับนางถึงได้วางยานาง เพราะเหตุใดเยี่ยงนั้นหรืออ่าอันหลิงอียิ้มเยาะจากนั้นก็เอ่ยขึ้นมาว่าเจ้าคือคุณหนูใหญ่แห่งจวนโหถ้าหากเจ้ามิตายแล้วข้าจะแต่งงานกับจวินฮานแทนเจ้าได้เยี่ยงไรเล่าอันหลิงเกอจ้องมองนางด้วยสายตาอาฆาตมิว่าเยี่ยงไรนางก็ยังคาดไม่ถึงว่าจะเป็นเพราะเหตุผลนี้ นางรู้ดีว่าอันหลิงอีหลงรักจวินฮานตอนที่ฮ่องเต้พระราชสมรสระหว่างจวนโหกับจวนอ๋องมู่นางถึงขนาดที่คิดว่าจะถอนตัวและให้น้องหญิงสมรสแทน แต่ทว่าอีกฝ่ายคือจวนอ๋องมู่ที่สูงส่งถ้าคุณหนูใหญ่บุตรสาวของฮูหยินใหญ่แห่งจวนโหยังมิได้สมรสออกเรือนไปย่อมมิมีทางที่คุณหนูรองซึ่งเกิดจากฮูหยินรองเยี่ยงอันหลิงอีจะได้สมรสก่อนอย่างแน่นอน หรือว่าเพราะเหตุนี้น้องหญิงถึงคิดที่จะฆ่าตน เจ้าเจ้ามิกลัวว่าท่านพ่อจะทราบเรื่องหรือเยี่ยงไรกันสายตาของอันหลิงเกอเริ่มฝ้าฟางลงทุกทีแต่นางก็ยังมิเข้าใจว่าเหตุใดน้องสาวที่แสนดีของนางถึงได้วางยาพิษนางถ้าวันนี้เมื่อเจ้าตายไปคนขอองค์จวนอ๋องมู่ก็คงมาถึงครึ่งทางแล้วเจ้าคิดว่าท่านพ่อยังมีทางเลือกอื่นอยู่อีกหรืออันหลิงอีหัวเราะเยาะด้วยน้ำเสียงเยือกเย็นถึงตอนนั้นถ้าข้ามิแต่งแทนเจ้าเจ้าคิดว่าจวนอ๋องมู่จะมองท่านพ่อเยี่ยงไรกันตระกูลอันจะอยู่ในเมืองหลวงต่อไปได้อีกเช่นนั้นหรือ พี่สาวที่แสนดีของข้าเจ้าไปอยู่เป็นเพื่อนท่านแม่ของเจ้าในปรโลกอย่างสงบสุขเสียเถิดอ้อใช่ข้าลืมบอกเจ้าไปอย่างหนึ่งที่ท่านแม่ของเจ้าจากไปก็เป็นฝีมือของข้ากับท่านแม่ของข้าเอง เจ้าคิดถึงนางมากมายถึงเพียงนั้นข้าช่วยส่งเจ้าไปอยู่กับนางก็ถือว่าข้าใจดีกับเจ้ามากแล้วหรือเจ้าไม่คิดเยี่ยงนั้นกัน เจ้าอันหลิงเกิดกระอักเลือดออกมาอีกครั้งความลับที่ได้ล่วงรู้จากปากของอันหลิงอีราวกับสายฟ้าที่ฟาดใส่นาง ตอนที่มารดาของนางสิ้นใจนางมิรู้สึกถึงความผิดปกติใดๆเลยสักนิดช่วงเวลาที่ทุกข์ทรมานที่สุดนั้นก็ได้หลี่ซื่อและอันหลิงอีคอยดูแลนางยังรู้สึกซาบซึ้งในบุญคุณนี้เสมอมา แต่คาดมิถึงว่าตนเองจะนับถือฆาตกรเป็นมารดาหลี่ซื่อและอันหลิงอีคือฆาตกรตัวจริงที่ฆ่ามารดา อันหลิงอีเจ้าต้องมีตายดีด้วยแรงเฮือกสุดท้ายก่อนสิ้นใจอันหลิงเกอได้ตะโกนออกมาด้วยน้ำเสียงกระท่อนกระแท่น นางอยากจะกระโจนเข้าใส่อันหลิงอีเต็มทนแต่สุดท้ายก็ร่วงไปกองกับพื้นดังเดิมน่าเสียดายที่นางใช้แรงเฮือกสุดท้ายไปจนหมดสิ้นเสียแล้วในเวลานั้นเองนอกประตูก็มีเสียงที่คุ้นเคยดังเข้ามาปี้จู อันหลิงเกอลืมตาขึ้นมาเห็นปี้จูกำลังงกอาหารเข้ามาในห้องเมื่อปี้จูเห็นนางนอนกองอยู่ที่พื้นก็ตกใจร้องเรียกเสียงดังแต่แล้วก็ถูกสาวใช้สองคนที่อยู่ด้านหลังของอันหลิงอีจู่โจมจากด้านหลังบนคอมีรอยเลือดปรากฏขึ้นแล้วก็ค่อยๆล้มลงไป พวกเจ้าสองคนเอาศพพวกมันไปทิ้งในสัตว์ที่สวนด้านหลังซะหลังจากนั้นไปรับเงินที่ห้องบัญชีได้เลยบอกไปว่าข้าเป็นคนสั่งอันหลิงอีขมวดคิ้วหันไปพูดกับสาวใช้สองคนที่ก่อนหน้านี้หวีผมให้อันหลิงเกอ จากนั้นก็เดินออกจากห้องไป อันหลิงเกอเอ่ยคำใดไม่ออกในปากเต็มไปด้วยเลือด นางอยากจะสาปแช่งอันหลิงอีเสียเหลือเกิน แต่สุดท้ายก็เอ่ยออกมามิได้จากนั้นเปลือกตาทั้งสองข้างก็ค่อยๆหนักขึ้นเรื่อยๆและปิดลงสูญเสียทุกการรับรู้ในที่สุด สายลมบางเบาพัดผ่านเข้ามาหน้าต่างฉลุลายเปิดม่านเอาไว้เพียงครึ่งบานเตาไฟด้านข้างจุดกำยานที่ทำให้จิตใจสงบเอาไว้ สาวใช้คนหนึ่งคุกเข่าอยู่หน้าเตียงนางอดที่จะเช็ดน้ำตามิได้คุณหนูฮือฮือท่านอย่าเป็นอันใดไปนะเจ้ากะ เสียงร้องไห้ดังเสียจนอันหลิงเกอปวดหัวสุดท้ายนางก็ทนมิไหวจึงเอ่ยออกมาว่าปี้จูเจ้าจะร้องไห้เนื่องด้วยเหตุอันใดกันเสียงดังจนข้านอนมิได้ แต่ทว่าอันหลิงเกอที่เพิ่งเอ่ยออกมาก็ต้องปิดปากด้วยความตกใจ นี่มันเกิดอันใดขึ้นกันแน่กรอบหน้าต่างตำราพินที่วางอยู่ นางถูกอันหลิงอีวางยาพิษจนตายไปแล้วมิใช่หรือเหตุใดถึงยังอยู่ในห้องนอนของตนเองได้กัน นางมิอยากจะเชื่อจนต้องก้มลงสำรวจตนเองชุดนอนผ้าไหมปักรูปนกสีเชเวียเคียงคู่อันหลิงเกอตกตะลึงงันไปชั่วขณะชุดนี้ชุดนี้นางตัดให้ตนเองตอนอายุครบสิบเจ็ดปีมิใช่หรือ ชั่วพริบตาอันหลิงเกอก็ราวกับคิดอันใดบางอย่างออกนางพุ่งตัวไปยังหัวเตียงเพื่อค้นหากระจก ในกระจกเห็นเพียงหญิงสาวที่มีริมฝีปากสีแดงหางตาและปลายคิ้วเต็มไปด้วยความไร้เดียงสาใบหน้ารูปไข่แสนจะอ่อนโยนมองดูแล้วช่างอ่อนหวานมากยิ่งนัก เพียงแต่ตอนนี้ภายในดวงตาของนางเป็นประกายระยิบระยับคล้ายกับมีหลากหลายอารมณ์อยู่ภายในใจ ปี้จูเมื่อครู่เจ้าร้องไห้ด้วยเหตุใดกัน อันหลิงเกอเอ่ยอย่างใจเย็นถ้านางเดามิผิด เมื่อวานนางคงจักตกน้ำเป็นแน่ นกสีเชเวียคือนกสาลิกาปากดำมีลักษณะคล้ายนกกางเขน หนึ่งเคอเท่ากับสิบห้านาที อีเหนียงเป็นคำที่ใช้เรียกอนุพันยาฮูหยินรอง